อันนี้เนี่ยเมื่อกี้ dance ไปแล้ว ก็อยากจะให้ dance อีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง อันนี้ <laughs> เป็นของตาหวานก่อนแล้วกันนะ
รู้จินตนาการเลยค่ะ
แฟนๆเขา request มาว่าบอกอยากให้ตาหวานเต้นเชฟระ
เชฟระ
เชฟระเหรอคะ
พอไหมพอไหมขอตรงกลางนิดนึง
ได้ค่ะ อ๋ออ๋อ
music เราพร้อมไหมคะ music เราพร้อมไหมเรามี music ให้ตาหวานด้วย
มีเพลงด้วยเหรอคะ
จะเต้นทีมงานบอกว่า1 นาทีนะคะ
โอ้โห
มาแล้วอ้าวเริ่ม
ไม่ชอบในคำพูดชา ชอบหญิงตรงไหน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 สนใจบอกหน่อยเถอะ 20 35หน้าผากโหนกนูน โหนกนกหางคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้ง เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่
เพลงไม่จบเลยนะเปิด โอเคโอเคโอเคขอเสียงปรบมือเลยค่ะ โอเคไหมสบายใจยัง สบายใจแล้วขึ้นมาบอกยอดเลยยอดเลย
หนูว่าคลิปนี้มันต้องไวรัลมากๆแน่ๆเลยค่ะ
มาที่